สำหรับเครื่อง Q FOG CCT นะครับ ตัวนี้เนี่ยใน การ maintenance นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่จะมีระยะเวลาที่จะต้อง maintenance นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ ต้องมีการ maintenance หลังจากที่เราเปิดฝาด้านข้างเครื่องมาแล้วนะครับ เราจะเห็นตัวชุด อุปกรณ์ควบคุมการทำงานของในเครื่องนะครับ อันนี้จะมีอุปกรณ์ที่เราจะต้อง maintenance เป็น ช่วงตามระยะเวลานะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ เราดูตัวที่ รับน้ำเข้ามาจากภายนอกนะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์น้ำนะครับ นี่นะครับ ตัวฟิลเตอร์น้ำนะครับ ที่รับน้ำ ดี ไอ จากข้างนอกเข้ามา จะมีตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นตัวดักพวกตะกอนอะไรต่างๆ ก่อนที่จะจ่ายไปในเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งตัว นะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟิลเตอร์สำหรับตัวน้ำ solution นะครับ หรือน้ำที่ผสม เกลือนะครับ ก็ ระยะเวลาในการ maintenance นะครับ ก็คือเราดูที่ตัวฟิลเตอร์นะครับ ว่าสีเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ควรจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไป สาม เดือนเราอาจจะถอดออกมาล้างทีนะครับ โดยที่ใช้หมุนตรงนี้นะครับ หมุนพอหมุนออกมาปุ๊บเราเราปิดวาล์วก่อนนะครับ ปิดวาล์วที่นี่ก่อน นะครับ ตัวนี้จะมีวาล์วเปิดปิดตัวนึงนะครับสำหรับน้ำ solution แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ น้ำเข้านะครับ เราก็ปิดวาล์วที่ต้นทางนะครับ ปิดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็หมุนตัวนี้ออกมานะครับ โดยที่ นะครับ เช่นกันนะครับ หมุนตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยข้างในจะเป็นตัวฟิลเตอร์แบบเซรามิกนะครับ เราก็ดึงมาแล้วเอาไปล้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาใส่ตามเดิมแล้วก็หมุนกลับคืนไปตามเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เช็คดูด้วยนะครับว่ามันมีน้ำรั่วหรืออะไรเปล่าตอนที่เราเอากลับมาใส่นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ประมาณ สาม เดือนเราถอดล้างทีหนึ่ง แล้วก็ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนเราก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำกับ ที่ทำให้ตัวฟิลเตอร์เสื่อมสภาพไปนะครับ อันดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว Air Filter นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวดักฝุ่นก่อนเข้าตัวชุดฮีเตอร์ ที่ ที่ใช้งานในโหมด dry นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เอาออกมา พอเป่าฝุ่นนะครับ สาม เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าดูฟิลเตอร์เริ่ม สภาพไม่ดีเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับ ตัวชุดน้ำของ Bubble Tower นะครับ ชุดนี้เนี่ยนะฮะ ก็ชุดนี้จะต้มน้ำตลอด ในโหมดฟอกนะครับ ก็ จะด้านล่างจะมีตัววาล์วระบายน้ำนะครับ ตัวชุดนี้ นะครับ ถ้าเกิดดูแล้ว น้ำในชุด Bubble Tower ตัวนี้นะครับ สภาพไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ควรจะถ่ายน้ำทิ้งแล้วก็ จ่ายน้ำใหม่เข้ามานะครับ หรือประมาณ สองถึงสามเดือนก็เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดว่า ดูแล้วจะให้ สะอาดมากขึ้นก็หนึ่งเดือนถ่ายน้ำสักทีหนึ่ง แล้วก็ จ่ายน้ำใหม่เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่เป็นสายเป็นสายยางนะครับ ตัวไส้ไก่นะครับ ก็คือตัวนี้เราเปิดชุดนี้ขึ้นมานะครับ ดันชุดนี้ขึ้น นะครับ จากนั้นเราก็หมุนเอาชุดนี้นะครับ ที่เป็นตัวขั้วต่อสองข้าง นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสายนะครับ สักสามเดือนเราดูครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ปิดโดยที่เราดูตรงนี้นะครับ ว่าให้มันอยู่ลงล็อก ให้มันอยู่ลงช่องด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะหนีบสายทำให้การ หมุนของตัว มอเตอร์ไป บีบสายทำให้ตัวสายขาดได้นะครับ ก็ต้องระวังในการใส่ด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับที่เป็น ตัว boiler นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ชุดต้มน้ำในโหมดทำความชื้นนะครับ นี้นะครับ ตัวนี้ระวังนะครับ ถ้าเราทำงานในโหมดความชื้นห้ามแตะนะครับ เพราะว่าชุดนี้จะร้อนนะครับ ในช่วงสักสามเดือนนะครับ เราควรที่จะถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ก็ เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อถ่ายน้ำทิ้ง นะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ปิดวาล์วไว้ตามเดิมนะครับ เพื่อ ให้ระบบเข้าทำงานตามปกตินะครับ ส่วนตัวน้ำนะครับ ก็จะมีตัวสายที่เป็นตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ ต่อร่วมกับตัวชุด Bubble Tower นะครับ ต่อลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบริษัทก็ทำการต่อร่วม เป็นท่อชุดน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดระบายทิ้งได้เลยนะครับ นี่นะครับจะมีสองตัววาล์วของชุด ต้มน้ำนะครับ ที่เป็นทำความชื้นกับตัววาล์วของชุดระบายน้ำของ Bubble Tower ที่อยู่ด้านใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เราควร เช็คแล้วก็ maintenance ตามระยะนะครับ สำหรับตัวถัง solution นะครับที่ใช้ใส่น้ำผสมเกลือนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ในถังนี้จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ โดยที่ในชุดนี้นะครับจะมีตัว ลูกลอยนะครับสองตัวนะครับ เป็นลูกลอยไฟฟ้านะครับ ก็คือลูกลอยที่เป็นชุดล่างนะครับ กับชุดบนจะเป็น ลูกลอยที่เป็น low กับ high นะครับ ชุดล่างนะครับที่เป็นลูกลอยระดับ low นะครับ จะอยู่ที่ระดับน้ำประมาณ สิบ ลิตรนะครับ ส่วน ลูกลอยบนที่เป็น high นะครับ จะอยู่ที่ระดับน้ำ สามสิบ ลิตรนะครับ โดยสองระดับนี้เนี่ยเครื่องจะมีการแจ้งเตือนเมื่อน้ำ ลดลงไปถึงระดับน้ำ สามสิบ ลิตร ที่เป็นอยู่ตรงลูกลอย บนนะครับ ลูกลอยที่เป็น high level นะครับ ในกรณีที่แจ้งเตือนในระดับน้ำของลูกลอย High Level เครื่องยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ แต่จะแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าจอ แต่ถ้าเกิดว่าลงไปถึงระดับที่เป็น low นะครับ ที่เป็นลูกลอยตัวล่างนะครับ เป็นตัวล่างเลยนะครับ ตัวล่างเลย นะครับ ก็เครื่องจะหยุดทำงานนะครับ เพื่อให้เราเติมตัว น้ำ solution เพิ่มเติมขึ้นมาก่อน ก็อันนี้ เราก็ผสมตามปริมาณที่เราใช้งานนะครับ เพื่อไม่ให้เสียตัวปริมาณของเกลือไปมากนะครับ แต่ว่าควรเกิน ลูกลอยชุดบนนะครับ ปกติก็สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตรนะครับ แล้วก็ในการผสมเกลือเข้ากับน้ำนะครับ ให้ผสมจากข้างนอกนะครับ แล้วค่อยเอามาเทใส่ในถัง solution นะครับ ไม่ควรเอาเกลือมาเทในถัง แล้วก็เอาน้ำตาม แล้วก็ มาผสมปนเอาในตัวถัง solution นะครับ เพราะว่าบางครั้ง ตัวเกลือจะละลายไม่หมดนะครับ อาจจะไปทำให้ อุดตันอยู่ในท่อยางที่เป็นทางเดินน้ำ solution ได้นะครับ ก็ตัวนี้ควรระวัง แล้วก็ตัวถังนี้เนี่ยถ้าเราเปิดดูแล้ว ในถังมีความสกปรกก็สามเดือนเราควรจะ เราควรระบายน้ำแล้วก็ล้างถังนะครับ โดยในชุดนี้เนี่ย จะมี วาล์วอยู่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นวาล์วตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นวาล์วที่ ควบคุมการระบายน้ำในถัง solution นะครับ ก็ช่วงที่ระบายเราก็เปิดแล้วก็หลังจากที่ระบายเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำในถัง solution นะครับ